คุณผู้ชมคงจะเคยได้ชมภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ของจีนที่เกี่ยวข้องกับวิทยายุทธกำลังภายในต่างๆ และคงจะเคยได้ยินคำว่าเซี่ยวลิมยี่หรือว่าวัดเส้าหลินกันบ้างใช่ไหมล่ะคะ
เมื่อเอ่ยถึงวัดเส้าหลินนะคะ หลายๆท่านก็คงคุ้นเคยกับชื่อปรมาจารย์ตักม้อค่ะ หรือพระโพธิธรรมนั่นเองค่ะ วิชาที่คิดค้นโดยพระโพธิธรรมเนี่ยได้ถูกถ่ายทอดแล้วก็มีการบันทึกไว้ในคัมภีร์นะคะ เช่น วิชาเปลี่ยนเส้นเอ็น วิชาล้างไขกระดูก และวิชาหมัดมวยต่างๆค่ะ วิชาเหล่านี้นะคะถูกฝึกฝนให้กับพระวัดเส้าหลิน และถ่ายทอดส่งต่อกันมายาวนานนับพันปีเลยค่ะ
ซึ่งดาวกับพี่ฟ้านะคะก็ได้ยินมาว่าได้มีการมาเปิดสำนักเส้าหลินแห่งประเทศไทย ซึ่งเขาได้รับลิขสิทธิ์มาจากวัดเส้าหลินจากประเทศจีนเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะได้ฟังทั้งตำนานของวัดเส้าหลิน ตำนานของท่านปรมาจารย์ตั๊กม้อและยังจะได้เห็นกระบวนท่าวิทยายุทธจากสำนักเส้าหลินด้วย จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
พี่ว่าเราหลงแน่เลยอะ
ก็นั่นไงพี่ฟ้า
ไหนอะ
พี่อะชอบพามาที่แปลกๆที่ที่มันไม่คุ้นเคยเนี่ย
แปลกที่ไหนวันนี้พี่จะพาไปที่ใหม่เลยน่าสนใจมาก
ที่ใหม่
นี่นี่นี่พี่
ตำนานพี่ฟ้าเราต้องเล่าตำนาน
อ้าวนี่ไม่ใช่ตำนานพี่ไปเจอโบชัวนี้มาโรงเรียน ShaolinKungfu ไทยแลนด์
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ความต้องการส่วนตัวแหละจะมาฝึกวิชาป้องกันตัวอะไรหรือเปล่าเนี่ย
นิดนึงนิดนึงพี่ดูหนังจีนมากำลังอินเจอแล
<laughs> นี่ไง้
ว
โรงเรียน ShaolinKungfu ไทยแลนด์อ่ะเหมือนกันไปค่ะ
ไป พาพี่เข้าไปเดี๋ยวนี้
ไปเลยไปเก็บความตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นมากนะเรา
ไม่ได้อยากมามากบอกแล้ว
六、二、七、三、四、五、六、七、四。
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอคารวะจะมา
ค่ะ
ฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์ <laughs> เราให้อาจารย์อ้ำแนะนำตัวก่อนนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อครูอ้ำนะครับ ชื่อจริงชื่อ บุญรักษ์บุญนาคครับ ตอนนี้เป็นครูสอนวิชา ShaolinKungfu อยู่ที่ ShaolinKungfu ไทยแลนด์ครับผม
เปิดมานานหรือยังคะอาจารย์อ้ำที่เนี่ยค่ะ
10 ปีแล้วครับ
มีตั้งแต่อายุเท่าไหร่บ้างอะคะอาจารย์
มีตั้งแต่ เด็กสุดมี3 ขวบครึ่งครับผม
โอ้โห3 ขวบ
ครับ ตัวแค่นี้แล้วเหรอคะโอ้ยน้องต้องเก่งมากแน่เลย
ใช่ครับ
จริงแต่น้องก็จะแบบเส้นน่าจะอ่อนเนอะน่าจะฝึกง่าย
ใช่มันจะง่ายใช่ไหมคะถ้าเริ่มตั้งแต่เด็ก
ก็ครับผมให้เขามารู้จักการเคลื่อนที่พื้นฐานอะไรแบบนี้นะครับ
อืมค่ะ
อืม
การเคลื่อนไหวร่างกาย
อ่ะเด็กสุดไปละอายุ
ค่ะ
เยอะสุดอะค่ะอาจารย์สักประมาณเท่าไหร่คะ
อ่า
ก็ จริงๆก็มีตั้งแต่อายุ40 50 60นะครับไปจนถึง80ก็มี
อืม อืม
ถามเรื่องลูกศิษย์นี่ไม่ใช่อะไรนะคะอาจารย์อ้ำจะมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์เพิ่มอีกสักคนสองคนจะได้ไหมคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะให้อาจารย์อ้ำเนี่ยสอนเส้าหลินแบบพื้นฐานให้กันแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
อืม
แต่ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนเส้าหลินเราต้องมารู้จักก่อนว่าเส้าหลินคืออะไร
ใช่พี่อยากรู้ประวัตินิดนึงว่าแบบความเป็นมาของเส้าหลิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้อาจารย์ช่วยเล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะ
ก็วิชา ShaolinKungfu นะครับมีต้นกำเนิดนะครับมาจากพระตักมอนะครับเดินทางจากประเทศอินเดียเนี่ยมาประเทศจีนเพื่อจะมาเผยแพร่นะครับศาสนาพุทธ
ค่ะ
นะฮะ
สำหรับเรื่องราวการกล่าวขานถึงปรมาจารย์ตักม้อนั้นมีอยู่มากมายทีเดียวค่ะ เรื่องที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา ก็มีที่มาจากหลากหลายแหล่งข้อมูล นามของปรมาจารย์ตักม้อนั้นเป็นชื่อที่คนไทยเนี่ยนิยมเรียกกันค่ะ โดยมาจากภาษาจีนนะคะ ที่เขาเรียกกันว่า ผู่ถีตาหมอค่ะ คำว่าผู่ถีนะคะ หรือโพธิเนี่ยแปลว่าผู้รู้ ส่วนคำว่าตาหมอ แปลว่าธรรมะค่ะ ซึ่งคำว่าตาหมอนี่เองค่ะ ที่เมื่อเรียกสืบต่อกันมาเรื่อยๆเนี่ย คนไทยเนี่ยก็เรียกเพี้ยนไปเป็นตักหมอค่ะ ส่วนของทางอินเดียนั้นนะคะ ก็มีการเอ่ยนามท่านว่าตะโมภิกขุหรือพระโพธิธรรมค่ะ เห็นไหมคะว่าเพียงแค่นามของท่านปรมาจารย์ตักหมอนั้นเนี่ย ก็ยังมีการเรียกขานที่หลากหลายแตกต่างกันไปตามแหล่งที่มาของการเรียกอีกด้วยค่ะ แต่ก็คงไม่แปลกอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าเรื่องราวของท่านเนี่ยเป็นตำนานที่เล่าขานกันมานับพันปีเลยค่ะ
ก็มาที่วัดเส้าหลินแล้วก็เห็นว่าพระเส้าหลินเนี่ยนะฮะปฏิบัติธรรมแต่ว่าสุขภาพเนี่ยไม่ค่อยดีนะฮะก็เลยเอาวิชาโยคะจากอินเดียเนี่ยมาสอน
อืม
นะฮะ
อ๋อค่ะ
พระที่วัดเส้าหลินนะฮะ จนเป็นวิชาเส้าหลินนะฮะก็มาสอนโยคะนะฮะการยืดเส้นแล้วก็ต่อไปก็ดัดแปลงมาเป็นวิชามวยสัตว์ของเส้าหลินนะฮะดัดแปลงมาเรื่อยๆนะฮะมาเป็นวิชาการต่อสู้ป้องกันตัวนะฮะเป็นกีฬา นะฮะเป็นการแสดงจนเรียกว่าวิชา เส้าหลินกังฟูนะครับผม
ตำนานของวัดเส้าหลินนั้นกล่าวว่าเป็นวัดที่กำเนิดขึ้นในยุคราชวงศ์เหนือใต้ของจีน วัดนี้นะคะตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเทือกเขาซงซาน อยู่บนยอดเขาเส้าซื่อ และเป็นหนึ่งในจำนวน 5 ยอดเขาอันศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของชาวจีนค่ะ เส้าหลินหรือเส้าหลินซื่อในภาษาจีนแต้จิ๋วนะคะ เขาจะเรียกว่าเซี่ยวลิมยี่ ส่วนภาษาจีนฮกเกี้ยนจะเรียกว่าเชี่ยวหลิมซี มีความหมายว่าวัดป่าบนเขาเส้าซื่อวัดเส้าหลินนะคะ เป็นวัดในพระพุทธศาสนานิกายมหายานที่มีความเก่าแก่กว่าพันปี ตั้งอยู่ที่อำเภอตงฟง เมืองเจิ้งโจว มณฑลเหอหนาน อยู่กึ่งกลางระหว่างเมืองเจิ้งโจวกับเมืองลั่วหยาง เมื่อประมาณปีพ.ศ. 1038 ในยุคราชวงศ์เป่ยเว่ยหรือว่าเว่ยเหนือนะคะ รัชสมัยของพระเจ้าเซี่ยวเหวินตี้ค่ะ วัดถูกสร้างขึ้นเพื่อให้พระภิกษุจากอินเดียนามป๋าถัวหรือพระภัทรเถระมาจำวัดและเผยแพร่พระพุทธศาสนา โดยขณะนั้นพระอาจารย์ป๋าถัวมีลูกศิษย์ลูกหาหลายร้อยคนค่ะ แต่หลังจากที่พระอาจารย์มรณภาพนะคะ ชื่อเสียงของวัดเส้าหลินก็ค่อยๆจางหายไปค่ะ
จนกาลเวลาผ่านไปถึงคราวที่พระภิกษุจากอินเดียนามตาหมอ หรือโพธิธรรมตโมภิกขุนะคะ ได้เดินทางมาถึงวัดเส้าหลิน จึงถือเป็นจุดกำเนิดของวิทยายุทธสำนักเส้าหลินอันเลื่องลือโด่งดังไปทั่วโลก โดยตำนานวัดเส้าหลินที่กล่าวถึงเรื่องราวของพระโพธิธรรมตโมภิกขุ หรือตักมอนั้น ว่ากันว่าท่านเป็นองค์ชายในวรรณกษัตริย์ของอินเดียค่ะ เป็นโอรสของกษัตริย์แคว้นปัลลวะ หรือบ้างก็ว่าเป็นกษัตริย์แคว้นคันธาระค่ะ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในเขตประเทศปากีสถานและอัฟกานิสถานค่ะ ต่อมานะคะเมื่อพระบิดาของท่านสิ้นพระชนม์ลง หลังจากนั้นนะคะ องค์ชายจึงไปศึกษาพระธรรมอยู่กับพระปรัชญาตาระเถระค่ะ ผู้ที่เป็นสังฆปรินายกองค์ที่ 27 ซึ่งเชื่อว่าเป็นสายที่สืบทอดมาตั้งแต่พระมหากัสสปะ ผู้เป็นองค์ปฐมสังฆปรินายกค่ะ และไม่นานนะคะ องค์ชายจึงได้ออกผนวช และได้ชื่อทางธรรมว่าโพธิธรรมตโมภิกขุ แล้วก็ได้ศึกษาพระธรรมจนแตกฉานค่ะ พระปรัชญาตาระเถระนะคะ จึงได้มอบหมายให้สืบทอดดำรงตำแหน่งสังฆปรินายกองค์ที่ 28 กาลเวลาผ่านไป ท่านก็ได้ตัดสินใจเดินทางมาสู่ดินแดนจีนโดยทางเรือ และได้เดินทางมาถึงเมืองหนานไห่ ซึ่งเป็นเขตปกครองของราชวงศ์หนานเหลียง หรือเหลียงใต้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็คือนครกวางโจว มณฑลกวางตุ้ง
พระโพธิธรรมตโมภิกขุหรือต้าหมอนะคะ ได้พบฮ่องเต้เหลียงอู้ตี้ ผู้ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นจึงได้เดินทางจากแดนใต้ ข้ามลำน้ำฉางเจียงขึ้นไปทางเหนือ ไปถึงเขาซงซาน และได้ทราบว่าที่ภูเขาเส้าซื่อ มีอารามแห่งหนึ่งนามว่าเส้าหลิน ในอดีตมีภิกษุจากอินเดียมาจำพรรษา และเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่นั่น พระโพธิธรรมจึงได้เดินทางไปยังอารามวัดเส้าหลินค่ะ โดยเมื่อมาถึงแล้วท่านกลับไม่ได้เข้าวัดนะคะ แต่เดินทางไปยังถ้ำแห่งหนึ่งใกล้กับวัด ท่านหันหน้าเข้าผนังถ้ำแล้วจึงนั่งทำสมาธิเป็นเวลายาวนานกว่า 9 ปีค่ะ จากนั้นท่านจึงได้ออกจากถ้ำมาเพื่อถ่ายทอดพระพุทธศาสนาแก่ผู้ศรัทธา โดยเป็นแนวทางการเจริญวิปัสสนากรรมฐานที่ท่านคิดขึ้น เป็นรูปแบบนิกายใหม่ที่ชื่อว่าฉาน หรือว่าฌานในภาษาสันสกฤต และเซนในภาษาญี่ปุ่นค่ะ นับว่าท่านนะคะเป็นพระสังฆปรินายกองค์แรกแห่งนิกายฉานด้วยค่ะ
และนี่เองค่ะคือจุดเริ่มต้นของวิชากังฟูวัดเส้าหลิน เพราะวัดนี้นะคะตั้งอยู่ในหุบเขาซึ่งเป็นป่าทึบที่ชุกชุมไปด้วยสัตว์นานาชนิด การที่พระภิกษุต้องนั่งนานๆนะคะก็ก่อให้เกิดอาการปวดเมื่อย และยิ่งไม่ได้ออกกำลังกายด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้สุขภาพร่างกายอ่อนแอลง ดังนั้นนะคะท่านจึงพินิจการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติของสัตว์ชนิดต่างๆ แล้วก็นำมาดัดแปลงกำหนดเป็นท่าทางเพื่อการออกกำลังกายและใช้ป้องกันตัว โดยผสานองค์ความรู้ในด้านการกำหนดลมหายใจ มาพัฒนาเป็นรูปแบบวิชาด้านกำหนดลมปราณในแบบของเส้าหลินค่ะ ซึ่งก็เป็นแนวทางปฏิบัติในคัมภีร์อุปนิษัทที่มีการฝึกฝนมาอย่างยาวนานของอินเดีย หรือบ้างก็ว่าคือวิชาโยคะนั่นเองค่ะ ในตำนานนะคะกล่าวว่าวิชาที่คิดค้นโดยพระโพธิธรรมนั้น ต่อมาได้ถูกถ่ายทอดและได้มีการบันทึกไว้ในคัมภีร์ เช่น วิชาเปลี่ยนเส้นเอ็น วิชาล้างไขกระดูก และวิชาหมัดมวยต่างๆ ซึ่งวิชาเหล่านี้ก็ได้ถูกฝึกฝนให้กับพระวัดเส้าหลิน และก็ถ่ายทอดส่งต่อกันมายาวนานนับพันปี จนกลายเป็นกังฟูเส้าหลินที่โด่งดัง และมีชื่อเสียงไปที่รู้จักไปทั่วโลกจนทุกวันนี้ค่ะ
แล้ววิชาของตั๊กมอดั้งเดิมตอนนี้นี่ยังมีสอนไหมคะหรืออาจารย์อ้ำ
มีครับผมก็เป็นวิชาการบริหารร่างกาย
มีด้วยใช่ไหมคะอืม ค่ะ
นะฮะเป็นแบบการฝึกให้รู้สึกตัวนะฮะเหมือนฝึกสมาธิแบบนี้จะเป็นท่าช้าๆนะฮะการยืดเส้นเพื่อสุขภาพนะครับ
อา ค่ะ อ๋อ
แปลว่าเป้าหมายหลักของท่าทางของเส้าหลินเนี่ยก็คือมาจากเหมือนให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เน้นการทำสมาธิอืม
อืม ฝึกจิตใจใช่ไหมคะ
ใช่นะฮะฝึก
อืม
ให้ใจนิ่ง
ค่ะ
นะฮะจริงๆเป้าหมายของการฝึก ShaolinKungfu เนี่ยคือ ฝึกเพื่อปฏิบัติธรรม นะฮะแล้วก็ฝึกเพื่อให้มีสมาธิ
อืม
นะฮะแต่ว่าก็ดัดแปลงมาเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
ก็มาเป็นกีฬามาเป็นศิลปะป้องกันตัวเป็นการออกกำลังกาย
อืม
ขั้นสูงนี่ระดับ Advance นี่มีประมาณไหนบ้างคะอาจารย์
คือผมคิดว่าขั้นถ้าเก่งๆเนี่ยก็คือเราจะมีสติรู้ตัวเวลาเราฝึก นะฮะก็เราจะรู้สึกแบบว่าเราชกเราก็รู้ว่าเราชกเราเตะเราทำอะไรเนี่ยเราก็จะรู้สึกตัวอยู่ไม่ใช่ว่าเราลำท่าแต่ว่า
ค่ะ
ใจเราไปคิดเรื่องอื่นฝึกกันเป็นปี
ค่ะ
อืมค่ะ
นะฮะเช่นปีแรกฝึก แต่พวกวิ่งวอร์มอะไรเงี้ยจะมีตลอดอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ต้องทำประจำทุกวันนะมือวันปีแรกอาจจะเรียนมือเปล่าแล้วก็มาเรียน
อืม
ต่อสู้เรียนอาวุธเรียนตีลังกาอะไรแบบนี้นะครับ
ถ้าอยากจะเริ่มเรียนนะคะอาจารย์อันเนี้ยต้องมีพื้นฐานอะไรบ้างอะค่ะ
อื้อฮือเข้าเรื่องตัวเอง
ก็ <laughs> นิดนึงขอนิดนึง
มาเรียนได้เลยแค่อยากเรียนก็มาลองเรียนได้เลย
ค่ะ
นะฮะเพราะว่ามันก็จริงๆมันได้ประโยชน์มากเพราะว่าเรื่องแบบเนี้ยถ้าเราทำเป็นเนี่ยเหมือนเราว่ายน้ำ
ค่ะ
เราจะไม่ลืมหรือไม่ก็ท่าเนี่ยอาจจะลืมท่าแต่ว่ามันรู้แหละว่าต้องยืนยังไง
ค่ะ
อ่า
ต้องหายใจแบบไหนมันจะเป็น automatic นะครับ
อาจารย์ฝึกมากี่ปีแล้วอะคะ
ก็ฝึกตั้งแต่อายุ13นะครับเขาฝึกกันตั้งแต่แบบว่า6-7ขวบแบบนี้เลย
ผล ค่ะ
อืม
ใช่เส้นมันจะได้ยืดง่ายมันจะได้ฝึกตีลังกาอย่างเงี้ยมาฝึกโตๆก็กลัว
ค่ะ
อืมจะยาก
อา
นะฮะฝึกเด็กๆเขาไม่รู้เขา
แล้ว
ค่ะ
ฝึกทำได้ครับ
โอ้พี่ก็เลย6-7 ขวบมา10 ปีเองอะยังได้อยู่ยังได้อยู่นะ
เดี๋ยวๆพี่ฟ้าเดี๋ยวอาจารย์อ้ำตกใจเลย
นี่ถ้าเป็นวัยรุ่นแล้วก็เน้นป้องกันตัวหรือเน้นออกกำลังกายก็ได้
ค่ะ
นะฮะ
ถ้ามาวันแรกนี่พื้นฐานนี่ควรเริ่มฝึกอะไรก่อนคะอาจารย์
งั้น
แล้วก็ต้องยืนลองเรียนเกี่ยวกับการยืนก่อน
อืม
อืม
นะฮะการยืน การออกหมัดการเตะ นะฮะการเดินทำให้มันเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
แรกๆมัน กำลังเกร็งอยู่นะฮะช่วงแรกเนี่ยจะเหนื่อยหน่อยต้องใช้เวลา
อืม ค่ะ
เล่ามาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ขอแถมเรื่องราวความเข้มแข็งของพระภิกษุวัดเส้าหลิน เป็นการปิดท้ายก็แล้วกันนะคะ โดยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์จีนหลายเหตุการณ์ด้วยกันค่ะ อย่างเช่น ยุคปลายราชวงศ์สุยนะคะ พระเณรของวัดก็ฝึกฝนพัฒนาวิชาพลังลมปราณและวิทยายุทธจนเข้มแข็งมากขึ้น เมื่อเกิดการจลาจลจึงสามารถจัดการกองกำลังคุ้มกันที่ดินและทรัพย์สินมากมายได้อย่างไม่เกรงกลัวค่ะ พอมาถึงยุคราชวงศ์ถังนะคะ พระวัดเส้าหลิน 13 รูปนำโดยหลวงจีนกักเอียง ร่วมกันช่วยหลี่ซื่อหมินต่อสู้กับหวังซื่อชง ต่อมาหลี่ซื่อหมินได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิถังไท่จง จึงได้รับสิทธิพิเศษให้มีกองทัพพระ เมื่อยามเกิดศึกสงครามนะคะ พระก็ลาสิกขาไปป้องกันประเทศ พอเสร็จศึกก็กลับมาบวชใหม่ค่ะ โดยมีกองทัพพระเณรกว่า 2,000 รูปนะคะ ถือว่าเป็นยุคที่วัดรุ่งเรืองมากค่ะ เมื่อราชวงศ์ถังเข้าสู่ยุคของพระนางบูเช็คเทียน ก็มีการสนับสนุนการเผยแพร่ศาสนาพุทธเป็นอย่างมาก วัดเส้าหลินจึงนับได้ว่าเป็นวัดอันดับหนึ่งเป็นที่รู้จักอย่างกว้างไกลค่ะ มาถึงยุคต้นราชวงศ์หมิงนะคะ หลวงจีนเซียวสวยจากเส้าหลิน เป็นแม่ทัพออกศึกที่ชายแดนถึง 3 ครั้งค่ะ จึงได้รับพระราชทานแท่นปักธงและสิงโตหินซึ่งยังตั้งอยู่หน้าวัดจนถึงทุกวันนี้เลยล่ะค่ะ และในสมัยราชวงศ์หมิงนี้เองค่ะ ที่มีการก่อสร้างวัดเส้าหลินใต้ที่มณฑลฮกเกี้ยน เมื่อเกิดเหตุโจรสลัดญี่ปุ่นปล้นชายฝั่งทะเล พระจากวัดเส้าหลินก็ได้ช่วยกันออกต่อสู้กับโจรสลัดจนถึงแก่มรณภาพหลายสิบรูป ถือว่าเป็นที่นับถือของประชาชนมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวที่เป็นตำนานเกือบพันปีของวัดเส้าหลิน และปรมาจารย์ตักม้อหรือพระโพธิธรรมตโมภิกขุ รวมถึงได้รับฟังจุดเริ่มต้นของสำนักเส้าหลินแห่งประเทศไทยอีกด้วยค่ะ ได้ทราบความเป็นมาของเส้าหลินกันไปแล้ว ของแบบนี้เนี่ยจะรับฟังอย่างเดียวก็คงไม่ดีเท่าได้ฝึกวิชากังฟูเส้าหลินแบบจริงๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ ในรายการ Legend Insight เราสองคนจะให้อาจารย์อ้ำสอนเส้าหลินแบบพื้นฐาน แล้วก็วิชาป้องกันตัวให้ด้วยค่ะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรเนี่ยต้องไปติดตามกันนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังตำนานไปแล้ว ถ้าไม่ได้เห็นกระบวนท่าวิชาวัดเส้าหลินจริงๆเนี่ยก็คงน่าเสียดายใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube รังสิมันต์มีเดียของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ